สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเรื่องลึกลับครับ วันนี้ผมมีเรื่องจริงสุดหลอนที่เคยเกิดขึ้นกับผมและเพื่อนๆมาเล่าให้ฟังครับ มันเป็นเรื่องราวที่สอนให้รู้ว่าการเล่นคึกคะนองในวัยเด็ก บางครั้งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าสะพรึงกลัว เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ เรื่องราวจะเป็นยังไง และจะน่ากลัวแค่ไหน ขอให้ทุกคนอยู่ดูไปจนจบนะครับ เพราะมันยังมีเรื่องน่าประหลาดใจ รออยู่ในส่วนต่อไปของวิดีโอนี้แน่นอน ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมกับเพื่อนซี้ตัวแสบอายุแค่ สิบสาม ปีเองครับ เราอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรชานเมืองที่เดียวกัน และหนึ่งในวีรกรรมสุดเกรียนที่เราชอบทำกันเป็นประจำในคืนวันเสาร์ก็คือการกดกริ่งแล้ววิ่งหนีครับ สมัยนั้นแถวบ้านผมยังไม่เจริญเท่าไหร่ บ้านคนยังน้อยกว่าตอนนี้เยอะ และพื้นที่ส่วนใหญ่ยังเป็นป่ารกๆอยู่เลย เพื่อให้เล่าเรื่องง่ายขึ้น ผมจะขอสมมุติชื่อเพื่อนๆของผมนะครับ แก๊งเรามีมาร์ค เจมส์ และนนท์ ปกติแล้วมาร์คกับเจมส์จะเป็นหน่วยกล้าตายที่วิ่งเข้าไปกดกริ่ง ส่วนผมกับนนท์เราจะทำหน้าที่หาที่ซ่อนและคอยดูต้นทาง คืนนั้นเราเล่นกันไปประมาณ ห้าหก หลังได้ครับ ผมยังจำได้เลยว่าเจ้าของบ้านที่ออกมาดูส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย และทุกคนก็มีปฏิกิริยาคล้ายๆกันหมด พวกเขาจะเดินออกมาที่หน้าประตูบ้าน บางคนก็ตะโกนด่าสองสามคำแล้วก็เดินกลับเข้าไป แต่สำหรับบางหลังที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไร เราก็จะแกล้งกดกริ่งซ้ำอีกรอบเพื่อความสะใจ มีอยู่หลังหนึ่งที่เจ้าของบ้านโมโหจัด ตะโกนลั่นว่าจะโทรแจ้งตำรวจ พอเขาปิดประตูเท่านั้นแหละ พวกเราสี่คนก็ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีไปอีกซอยหนึ่งทันทีเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่า เมื่อสิบปีก่อน แถวนี้ยังมีป่ารกๆอยู่เยอะ บางที่ก็คือที่ตั้งของบ้านในปัจจุบันนี้แหละ ในซอยถัดไปที่เราหนีมา มีบ้านหลายหลังที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าทึบ และดูเหมือนว่าบ้านในซอยนี้จะเก่าและโทรมกว่าซอยบ้านผม บ้านหลังแรกที่เราเล็งไว้ตั้งอยู่ตรงข้ามกับป่าพอดี ซึ่งมันเป็นทำเลที่เหมาะกับซ่อนตัวของเรามากๆ สภาพบ้านหลังนั้นค่อนข้างโทรมเลยครับ หญ้าหน้าบ้านก็ขึ้นสูงรก มีรถเก่าๆคลุมผ้าใบจอดอยู่ และตัวบ้านก็เป็นแค่บ้านหลังเล็กๆธรรมดา มาร์คเป็นคนวิ่งเข้าไปกดกริ่งครับ แต่แทบไม่ทันที่มันจะวิ่งข้ามถนนกลับมา ประตูก็เปิดผางออก ชายคนหนึ่งเดินออกมา เขาตัวใหญ่มากครับ สูงน่าจะเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน และหุ่นก็กำยำล่ำสัน แต่ที่ไม่เหมือนคนอื่นก็คือ ชายคนนี้ดูโกรธจัดตั้งแต่แรกเห็นเลยครับ เขาเดินวนไปทั่วสนามหญ้าหน้าบ้าน ส่องดูตามพุ่มไม้ พร้อมกับตะโกนคำขู่สารพัด แน่นอนว่าพวกเราก็แอบหัวเราะคิกคักกันตามประสาเด็กเรียน ในที่สุดเขาก็ยอมแพ้แล้วเดินกลับเข้าบ้านไป มาร์กรออยู่ สองสาม นาที ส่องดูตามหน้าต่างจนแน่ใจ แล้วมันก็วิ่งกลับไปที่ประตูเพื่อจะกดกริ่งอีกครั้ง บอกตามตรงเลยว่า ถ้าเป็นผม ผมไม่กล้ากลับบ้านหลังนี้แน่ ๆ ค่ะ ผมคงไม่มีวันใจกล้าพอที่จะไปกดกริ่งบ้านผู้ชายคนนั้นซ้ำสอง มาร์ครู้ตัวว่า ครั้งนี้อาจจะมีเวลาน้อยลง มันเลยวิ่งไปหลบอยู่ข้างบ้าน แทนที่จะวิ่งข้ามถนน และครั้งนี้ประตูก็เปิดออกเร็วกว่าเดิมมากค่ะ แต่ที่น่าตกใจก็คือ ชายคนนั้นเดินออกมาพร้อมกับปืนยาวในมือ พวกเราทุกคนมองหน้ากัน แล้วก็อุทานออกมาพร้อมกันเบาๆว่า ชิบหายแล้ว ชายคนนั้นเดินสำรวจทุกจุดที่เขาเคยดูมาก่อน แล้วก็เพิ่มจุดใหม่ๆเข้าไปอีก ทั้งหลังรถของเขา หลังต้นไม้สองสามต้น จากนั้นเขาก็เดินมาหยุดยืนนิ่งอยู่กลางสนามหญ้า เหมือนกำลังใช้ความคิด เขามองไปรอบๆ แล้วจู่ๆศีรษะของเขาก็หยุดนิ่ง หันมาจ้องเขม็งตรงจุดที่พวกเราซ่อนตัวอยู่ในป่า ผม นนท์และเจมส์มองหน้ากันทันที เราสามคนรีบหมอบตัวลงต่ำกว่าเดิม หวังว่าเขาจะมองไม่เห็นพวกเรา หลังจากที่เขายืนจ้องมาทางพวกเราอยู่ประมาณสิบวินาที เขาก็เดินกลับเข้าบ้านไป แต่แล้วเราก็เห็นเขากลับมายืนนิ่งเป็นรูปปั้นอยู่ที่หน้าต่างบานหน้า จ้องมองมาทางป่าที่พวกเราซ่อนตัวอยู่อีกครั้ง ตอนนั้นเองที่เราเห็นมาร์คกำลังย่องกลับไปที่ประตูหน้าบ้านของผู้ชายคนนั้น แต่เราทำอะไรไม่ได้เลยครับ เรากลัวเกินกว่าจะขยับตัวหรือส่งเสียงอะไรออกไป มาร์คกดกริ่งอีกครั้ง แล้วก็วิ่งหนีไป แต่คราวนี้ชายคนนั้นไม่ขยับเลยครับ อย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งนาที จากนั้นเขาก็หันหลังแล้วเดินหายไปจากหน้าต่าง พวกเราไม่เห็นมาร์กอีกเลย แต่ก็ยังกลัวจนไม่กล้าขยับหรือพูดอะไร สิ่งต่อไปที่ผมจำได้ คือเสียงของมาร์กตะโกนมาจากอีกฝั่งของถนนว่า วิ่งเร็ว ตอนแรกพวกเรายังงงๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงคนวิ่งมาจากข้างหลัง พอหันกลับไปดูเท่านั้นล่ะครับ ชายเจ้าของบ้านคนนั้นกำลังวิ่งไล่พวกเรามา พร้อมกับปืนยาวในมือที่เล็งมาทางพวกเรา เราวิ่งหนีกันเหมือนลูกกวางหนีราชสีห์ไปหามาร์คที่รออยู่อีกฝั่ง เราวิ่งไม่คิดชีวิตไปหลายซอย จนแน่ใจว่าหนีเขาพ้นแล้ว มาร์คเล่าให้ฟังว่าที่มันตะโกนก็เพราะมันเห็นชายคนนั้นแอบย่องข้ามถนนเข้ามาในป่าพร้อมกับปืน เราไม่ได้แจ้งตำรวจ หรือเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังจริงจังเลยครับ แค่เล่าให้เพื่อนสนิทฟังสองสามคนก็เท่านั้น โชคดีที่บ้านหลังนั้นอยู่ห่างจากบ้านพวกเราไปหลายซอย เราเลยไม่ต้องเดินผ่านมันอีกเลย และนั่นก็คือเหตุการณ์แปลกๆ ครั้งแรกที่เกิดขึ้นครับ ฝนยังคงตกต่อเนื่องไปตลอดทั้งวันจนถึงกลางคืน ซึ่งมันก็เป็นข้ออ้างที่ดีที่ผมจะได้ไม่ต้องออกไปไหน ผมเลยคลุกตัวอยู่ในบ้าน ดูทีวีต่อในห้องนั่งเล่น ทันใดนั้น หูของผมก็แว่วได้ยินเสียงบางอย่าง ดังมาจากในครัว ผมหัวเราะกับตัวเอง แล้วคว้าหมอนมาใบหนึ่ง กะว่าใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้ ก่อนจะค่อยๆเดินย่องไปที่ประตูห้องครัว ณตรงนั้นกลางห้องครัวที่มืดมิด มีกล่องซีเรียลตกอยู่ที่พื้นทำให้ซีเรียลรูปวงแหวนเล็กๆ หลายร้อยชิ้นกระจายเกลื่อน ผมไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ทิ้งหมอนลง แล้วเริ่มเก็บกวาดซีเรียลออกจากพื้น ขณะที่กำลังก้มๆเงยๆอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงไม้ลั่นเอียด เหมือนกับเสียงพื้นไม้เก่าๆ เวลาที่มีคนเหยียบลงไป เสียงนั่นดังมาจากแถวๆโต๊ะกินข้าว ผมรีบเงยหน้าขึ้นมอง แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ที่นั่น ผมรู้แล้วว่าตัวเองต้องกำลังจะบ้าไปแล้วแน่ๆ แค่เสียงเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำให้ผมหวาดระแวงไปหมด ผมเก็บกวาดซีเรียลจนเสร็จ แล้วกลับไปนั่งดูทีวีต่อ เสียงฟ้าร้องข้างนอกเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับว่าใจกลางของพายุกำลังเคลื่อนตัวผ่านบ้านผมไป แต่แปลกที่ผมกลับรู้สึกว่าเสียงเหล่านั้นมันช่างผ่อนคลายอย่างน่าประหลาด และนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ผมจำได้ การนั่งฟังเสียงพายุข้างนอกก่อนที่จะเผลอหลับไป น่าจะราวๆชั่วโมงหนึ่งได้ ตอนที่ผมสะดุ้งตื่น ทีวีก็ยังเปิดอยู่ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ปลุกผม ผมจำได้ลางๆ ว่าที่ตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงของตกดัง ตุ๊บมาจากชั้นล่าง แต่ไม่ว่าจะเพราะอะไรก็ตาม ผมก็ปิดทีวีแล้วเดินขึ้นไปนอนบนห้อง วันต่อมาก็เป็นปกติสุขดี รวมถึงวันถัดไปด้วย จนกระทั่งถึงวันฝนตกฟ้าครึ้มอีกครั้ง เรื่องราวแปลกประหลาดก็เริ่มกลับมาหลอกหลอนผมอีก เช้าวันนั้นผมตื่นขึ้นมาบนเตียงด้วยอาการเหมือนกับว่าไปดื่มหนักมาทั้งคืน ผมรู้สึกป่วยแบบที่ไม่เคยเป็นมากกว่า ป่วยยิ่งกว่าอาการเมาค้างครั้งไหนๆ วันนั้นทั้งวันผมเลยแทบไม่ได้ลุกไปเดินทำอะไรเลย อากาศที่มืดครึ้มและหม่นหมอง ยุ่งทำให้ผมอยากจะนอนซมอยู่บนเตียง ผมเปิดทีวีในห้องนอนทิ้งไว้ทั้งวัน เพื่อให้มีเสียงเป็นเพื่อน พร้อมกับวางถังขยะไว้ข้างเตียง เผื่อว่าผมจะอาเจียนออกมา พอถึงช่วงกลางวัน ผมก็กดปิดเสียงทีวีทันที หลังจากได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากข้างบน ประตูห้องใต้หลังคาอยู่ในห้องนอนของผมนี่เอง และพื้นที่ส่วนใหญ่ของห้องใต้หลังคาก็สร้างอยู่เหนือห้องนอนผม เสียงที่ผมได้ยินมันไม่ใช่แค่เสียงตุ๊บเดียว แต่มันดังต่อเนื่อง สามสี่ ครั้ง ผมฝืนตัวเองลุกจากเตียง ทั้งๆที่ทุกครั้งที่ขยับตัวก็รู้สึกอยากจะอาเจียน ผมดึงเชือกเพื่อเปิดประตูห้องใต้หลังคาลงมา คว้าไม้เบสบอลเก่าๆของผมติดมือไปด้วย แล้วปีนบันไดขึ้นไป ผมดึงสวิตช์ไฟลงมาเพื่อเปิดไฟในห้องใต้หลังคา ที่นั่นมีกล่องเก่าๆสองสามใบ ที่น่าจะเป็นของเจ้าของคนก่อนวางกระจัดกระจายอยู่ แต่ผมไม่เห็นสิ่งมีชีวิตอะไรเลยที่จะทำให้เกิดเสียงเหล่านั้นได้ ผมรีบปีนกลับลงมาอย่างรวดเร็ว เพราะผมเริ่มรู้สึกกลัวห้องใต้หลังคานั่นขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่มีเสียงอะไรอีกเลย จนกระทั่งกลางดึกคืนนั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะเสียงที่ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงฟ้าร้อง แต่ในขณะที่ยังรู้สึกป่วยๆอยู่ เสียงตุ๊บที่คุ้นเคย ซึ่งดังมาจากห้องใต้หลังคา ก็ทำให้ผมขนลุกซู่ ผมดึงเชือกเปิดประตูห้องใต้หลังคาอีกครั้ง คว้าไม้เบสบอลคู่ใจ แล้วปีนขึ้นไปอีกรอบ คราวนี้ผมพยายามทำใจให้กล้า และตะโกนออกด้วยน้ำเสียงที่ดุดันที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ แต่ก่อนที่ผมจะได้เปิดไฟ ผมก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคัก ดังขึ้นมาท่ามกลางความมืดมิดสนิท ไม่มีคำพูดไหนจะบรรยายความรู้สึกหวงเหวง ความรู้สึกที่เหมือนอวัยวะภายใน ร่วงหล่นลงไปกองที่พื้น หรือความกลัวสุดขีดที่ผมรู้สึกได้เลยคำว่ากลัวยังน้อยเกินไปสำหรับความรู้สึกของผมในตอนนั้น ผมวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นเร็วมาก จนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าวิ่งออกมายังไง ผมโทรหาพ่อกลางสายฝนที่หนาวเหน็บ และขอให้ท่านมารับ ผมพยายามอธิบายทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ พ่อกับแม่เห็นว่าผมมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องนี้มากแค่ไหน และในความรู้สึกแปลกๆ ผมคิดว่าพวกท่านเชื่อผม วันต่อมาผมกับพ่อแม่ก็กลับไปเก็บข้าวของทั้งหมด แล้วย้ายกลับไปอยู่บ้าน จนถึงทุกวันนี้ผมยังเชื่อสุดใจว่าสิ่งที่ผมเจอในบ้านหลังนั้น มันคือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจริงๆ ย้อนกลับไปตอนที่ผมอายุประมาณ ยี่สิบ ผมเคยไปทำงานเป็นคนดูแลบ้านให้คุณยายท่านหนึ่ง อยู่ราว สองสาม สัปดาห์ ท่านมีบ้านหลังใหญ่แต่เก่ามาก ตั้งอยู่ในที่ดินที่น่าจะสวยงามได้ ถ้าหากได้รับการดูแลเอาใจใส่ บ้านของคุณยายมีที่ดินอยู่ประมาณ ห้า ไร่ ซึ่งถูกล้อมรอบด้วยป่าสามด้าน และอีกด้านติดกับถนน ตัวบ้านนั้นเก่าแก่มาก ส่วนใหญ่ทำจากไม้ และบรรยากาศข้างในก็มืดทึบสุดๆ คุณยายมักจะปิดม่านในบางห้องไว้ตลอดเวลาด้วยเหตุผลที่ผมไม่เข้าใจ บางครั้งผมก็จะเปิดม่านให้เผยแสงแดดส่องเข้ามาบ้าง แต่พอผมกลับเข้ามาในห้องนั้นอีกครั้ง ก็จะพบว่าม่านถูกปิดกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ท่านจุดเทียนให้เผยแสงสว่างในบางห้อง ซึ่งยิ่งทำให้บ้านหลังนี้ดูเหมือนบ้านยุคโบราณจากข้างในเข้าไปอีก ที่แย่ไปกว่านั้น คือพื้นไม้ที่ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตน่ารำคาญแทบจะทุกที่ในบ้าน คุณยายท่านนั้นชื่อมณี อายุราวๆเจ็ดสิบปี งานส่วนใหญ่ที่คุณยายมณีให้ผมทำจะเป็นงานที่ต้องใช้แรง ซึ่งท่านทำไม่ค่อยไหวแล้ว อย่างเช่น กวาดบ้าน ปัดฝุ่น ล้างจาน ซักผ้า คัดแยกจดหมาย และงานอื่นๆทั่วไป สุดสัปดาห์หนึ่ง ป้ามาลีก็ชวนให้ผมไปค้างที่บ้านของแกสักคืนสองคืน บ้านหลังนั้นมีห้องนอนตั้งสี่ห้อง แต่แกอยู่ตัวคนเดียว มันเลยไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงเย็นวันศุกร์ลากยาวไปจนถึงเช้าวันเสาร์ ผมไปถึงบ้านแกเหมือนปกติในเย็นวันศุกร์แทบไม่ได้คุยอะไรกับป้ามาลีเลย ผมโยนกระเป๋าเป้ที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้ากับของใช้ส่วนตัวลงบนเตียงในห้องนอนที่ผมจะใช้ค้างคืน พอผมหันตัวกลับมาที่ประตู ผมก็เห็นป้ามาลียืนนิ่งอยู่ที่กรอบประตู บรรยากาศรอบตัวแกมันมีอะไรบางอย่างที่น่าขนลุกอยู่เสมอ และการปรากฏตัวครั้งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น แกไม่ได้ทักทายผม ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรเท่าไหร่สำหรับแก แกแค่สั่งผมด้วยน้ำเสียงเรียบๆให้ทำความสะอาดห้องนอนซะเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นแกก็สั่งให้ผมจัดการบ้านทั้งหลังให้เรียบร้อย แล้วแกก็เดินขึ้นไปชั้นบน ผมไม่เห็นแกอีกเลยตลอดทั้งวัน แต่จะได้ยินเสียงแกเดินไปเดินมาอยู่ข้างบนในห้องนอนของแกเป็นครั้งคราว มันแปลกมาก เหมือนแกจะเดินกลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้น บ้านหลังนี้ไม่มีทีวีเลยสักเครื่อง ผมเลยไม่รู้ว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมว่ามันพิลึกสุดๆ ก็คือท่าทีหวงแหนห้องใต้ดินของแก แกพูดชัดเจนเลยว่า ห้องนั้นเป็นเขตหวงห้ามเด็ดขาด และแกไม่อยากให้ผมลงไปที่นั่น แล้วกลางคืนก็มาถึง ผมเข้านอนค่อนข้างเร็ว ตอนนั้นมันเป็นยุคก่อนที่จะมีสมาร์ทโฟน ผมเลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากี่โมงแล้ว แต่ก็น่าจะประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มนี่แหละ ในช่วงสองสามชั่วโมงแรก ทุกอย่างสงบดี แต่ผมก็ยังข่มตาหลับไม่ลงอยู่ดี เพราะมันเป็นเตียงที่นอนไม่สบายที่สุดเท่าที่ผมเคยนอนมาเลย รู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ผมเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้า เดินอยู่บนพื้นไม้เก่าๆนอกห้องของผม เสียงนั้นฟังเหมือนป้ามาลีกำลังเดินผ่านห้องผมไปอย่างช้ามากๆ บางทีแกอาจจะแค่ไปเข้าห้องน้ำก็ได้ ไม่กี่นาทีต่อมา ผมได้ยินเสียงฝีเท้าของแกอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงกลับมาหยุดอยู่หน้าประตูห้องผม ผมลุกขึ้นนั่งแล้วเงี่ยหูฟัง ผมได้ยินเสียงพื้นไม้ลั่นเอียดอาดอยู่หลังประตู มันบอกให้รู้ว่าป้ามาลียืนอยู่ตรงนั้น และมันก็เริ่มทำให้ผมรู้สึกขนลุกขึ้นมา ในที่สุดแกก็เดินจากไป ผมได้ยินเสียงแกเดินลงบันไดไป แล้วก็ได้ยินเสียงประตูเปิดและปิดจากชั้นล่าง ผมรู้สึกได้เลยว่านั่นต้องเป็นประตูห้องใต้ดินแน่ๆ ผ่านไปอีกสักพักใหญ่ๆ ผมก็ได้ยินเสียงประตูเปิดและปิดอีกครั้ง ตามมาด้วยเสียงฝีเท้าหนักๆ ช้าๆ ที่กำลังเดินขึ้นบันไดไม้เก่าๆมา เสียงฝีเท้านั้นเดินกลับมาที่ประตูห้องผมอีกครั้ง แล้วก็หยุดลง ผมลุกขึ้นนั่งฟังอีกครั้ง แล้วก็ได้ยินเสียงพื้นไม้ลั่น เอียดจากการทิ้งน้ำหนักตัวอยู่หน้าประตู ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงลูกบิดประตูเริ่มหมุน ผมรีบล้มตัวลงนอน แล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปง แกล้งทำเป็นหลับ ผมได้ยินเสียงป้ามาลีก้าวเข้ามาในห้องสองสามเก้าหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็เดินจากไป แกกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง แล้วปิดประตู ผมรู้สึกสับสนปนเปไปหมด นี่มันเป็นพฤติกรรมที่ประหลาดมากๆ ผมรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก่อนจะตัดสินใจว่าผมต้องลงไปดูให้ได้ว่ามีอะไรอยู่ในห้องใต้ดินนั่น ผมลุกออกจากเตียงที่โยกเยก ค่อยๆย่องไปที่ประตู แล้วก็ย่องลงบันไดไปอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมเปิดประตูห้องใต้ดินที่หนักอึ้ง กดเปิดไฟ แล้วค่อยๆคลานลงบันไดไป เมื่อผมก้าวถึงบันไดขั้นสุดท้าย ผมแทบจะกลั้นเสียงกรี๊ดไว้ไม่อยู่ ตรงกลางห้องใต้ดินนั้น มีเก้าอี้ไม้เก่าๆสองตัวตั้งอยู่ และบนเก้าอี้นั้นมีร่างที่กำลังเน่าเปื่อยสองร่างนั่งอยู่ แต่ละร่างสวมวิกผม ภาพของแมลงตัวหนึ่งที่กำลังไต่อยู่บนร่างหนึ่งทำให้ผมอยากจะอาเจียนออกมาให้ได้ ผมรวบรวมความกล้าเดินลึกเข้าไปในห้องใต้ดิน เข้าไปใกล้ร่างเหล่านั้นมากขึ้น ผมต้องแน่ใจว่ามันเป็นของจริง ร่างทั้งสองสวมวิกผมของผู้ชาย ร่างที่ใหญ่กว่ามีหมวกเบอเร่สวมอยู่ด้วย ผมไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับศพหรืออัตราการเน่าเปื่อยเท่าไหร่ แต่ผมว่าร่างพวกนี้น่าจะตายมาแล้วเกือบปี หัวใจผมแทบจะหยุดเต้นไปชั่วขณะ เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน ผมวิ่งไปที่สวิตช์ไฟไม่ทันแล้ว ผมไม่มีเวลา ผมรีบซ่อนตัวอยู่หลังโซฟาตัวหนึ่งในห้องใต้ดิน ขณะที่ได้ยินเสียงฝีเท้าช้าๆ หนักๆ กำลังเดินลงบันไดที่ลั่นเอียดอาดมาทีละขั้น ผมใช้มือทั้งสองข้างปิดปากตัวเองไว้แน่น ตอนที่ได้ยินเสียงป้ามาลีก้าวมาถึงบันไดขั้นสุดท้าย ผมแอบมองลอดโซฟาไปแวบหนึ่ง แล้วก็เห็นป้ามาลีเดินมาถึงกลางห้องใต้ดินแล้ว ในมือของแกถือมีดทำครัวเล่มใหญ่ ผมรู้ว่าแกคงเคลื่อนไหวช้าเกินกว่าจะจับผมได้ ผมเลยตัดสินใจวิ่งสุดชีวิตไปที่บันได แกกรีดร้องเรียกชื่อผม แล้ววิ่งตามมาอย่างเร็วที่สุดเท่าที่แกจะทำได้ พอผมวิ่งขึ้นมาถึงชั้นหนึ่งของบ้านได้ ผมก็วิ่งขึ้นไปที่ห้องนอนเพื่อคว้ากระเป๋าเป้ ตอนที่ผมวิ่งกลับลงมาข้างล่างอีกครั้ง ป้ามาลีก็ยืนอยู่ตรงบันไดห้องใต้ดินขั้นบนสุดพอดี ผมวิ่งพรวดออกจากประตูหน้าบ้าน ตรงไปที่รถของผม ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ พยายามหายใจให้เป็นปกติ แล้วมองกลับไปที่ประตูหน้าของบ้านหลังใหญ่เก่าๆหลังนั้น ผมก็เห็นป้ามาลียืนนิ่งอยู่ที่นั่น ผมรีบขับรถออกจากที่ดินผืนใหญ่นั่น แล้วซิ่งไปตามถนน จนกลับถึงบ้านตัวเองในเวลาไม่ถึงสิบนาที โชคดีที่ผมไม่เคยให้ข้อมูลอะไรกับป้ามาลีเลย ไม่ว่าจะเป็นที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ แกเลยไม่สามารถติดต่อผมได้อีก ถ้าให้ผมเดา ผมว่าร่างหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นของสามีแกที่เสียไปแล้ว ซึ่งแกเคยพูดถึงให้ผมฟังอยู่สองครั้ง ส่วนร่างที่เล็กกว่าอีกร่างนั้น ผมไม่รู้เลยจริงๆ แต่ไม่ว่ายังไง มันก็เป็นภาพที่น่าสยดสยองเกินกว่าจะลืมได้ และมันมีบางอย่างที่ผิดปกติอย่างร้ายแรงเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวสยองขวัญที่นำมาฝากกันในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรื่องลึกลับของพวกเราด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าร่างที่สองในห้องใต้ดินนั้นคือใคร ลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ